สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้แก้มบุ๋มก็ได้ผัดถั่วนะจ้าวันนี้อาหารแบบว่าในเมืองนิดนึง ผัดถั่วเด้อจ้าผัดถั่วใส่หมูแล้วก็ไข่ดาว มาเด้อจ้ามากินนำกันเด้อบ่ได้กินโดนแล้วจ้าผัด ผัด ผัดผัดทอดทอดแบบไทยเนาะได้กินแต่ผัดทอดทอดแบบแนวญี่ปุ่นมื้อนี้ก็มาอาหารไทยมาเด้อจ้ามากินนำกันอืมแซ่บจ้ะแซ่บอร่อยมากเลยแซ่บคักจ้ะพ่อแม่พี่น้องอืมแซ่บแรงแซ่บแรงจ้ะพ่อพี่น้องมื้อนี้อากาศบ่ค่อยหนาวปานใดเด้อจ้าอากาศเริ่มอุ่นแล้วอยู่ญี่ปุ่นก็ไคแหน่ <laughs> อืมแซ่บแรงเหงื่อออกแล้วร้อน <laughs> เผ็ดเผ็ดแล้วเหงื่อออกเลยอืม ไข่ดาว ไข่ดาว ไข่ดาวแบบว่าไม่สุกมาก แซ่บจ้า อืม เริ่มเผ็ดแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อืม อืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ใส่พริกสิบห้าหน่วยเด้อจ้า แต่ว่ามัน อั่น หน่วยน้อยมันบ่ค่อยเห็น เป็นพริกสีเขียว พริกสีแดงนิดหน่อย <laughs> แต่ว่าก็เผ็ดแรง สิบห้าหน่วย อืม เอาล่ะจ้า สำหรับมื้อนี้แก้มบุ๋มก็ขอฝากคลิปไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก้มบุ๋มแหน่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ